สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่นะฮะนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ อโศกมนตรีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมนะฮะ ลงไปสัมผัสกับบรรยากาศนะพี่น้องนะอยู่ฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แต่หลายเทื่อที่บ่าวโบ้มากะบ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อมื้อนี้จะพาท่านผู้ชมนะฮะลงไปในชั้นใต้ดินของสถานีสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะสถานี MRT สุขุมวิทนะฮะเพื่อจะเดินทางไปอย่างนะฮะสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยฮะ MRT เนี่ยพหลโยธินที่อยู่ระหว่างสถานีลาดพร้าวกับสถานีหมอชิตเนาะพี่น้องเนาะเอา จักบาบูสิไปอีหยังแล้วมื้อนี้ <laughs> ไปเบิ่งอีหยังไปเบิ่งสภาพแบบใดเบิ่งความงามและความตื่นตาขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเดินทางไปพร้อมๆกับบาโบเลยกันแล้วกัน สถานี BTS นะฮะสถานี BTS อโศกมนตรีก็จะเดินทางไปเชื่อมต่อกับถนน MRT นะฮะ MRT ชั้นใต้ดินครับท่านผู้ชมครับ MRT สถานีสุขุมวิทนะฮะเพื่อจะเดินทางไปอย่าง สถานีพหลโยธิน โอ้โหผู้คนยังมากมายท่านผู้ชมครับนะฮะขนาดเป็นวันธรรมดาเนี่ย โอ้ จากสถานีอโศกท่านผู้ชมครับบาโบก็ถือว่าเดินทางลงมา โอ้ตื่นเต้นตื่นตายแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้เลยเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT เดินทางด้วยนี่เลย บันไดเลื่อนที่สะดวกสบายและทันสมัย ว้าวพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อว่าด้านล่างจะสวยงามตื่นตานะท่านผู้ชมบาวโบเคยมาแล้วนะฮะ หลายๆครั้งนะแต่บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านจักเทื่อ พี่น้องเอ๋ยนะฮะสัมผัสแรกที่ลงมานะครับบอกเลยว่าอลังการขนาดเลย
อันยังมาที่หลังเขาบอกมี หลังรู้แต่บอลคนฉุน
ท่านผู้ชมบาโบยางลงมาด้านล่างแล้วพี่น้องจะลงไปด้านล่างของสถานี MRT สุขุมวิทเนาะพี่น้องเพื่อจะเดินทางไป พหลโยธินนั่นเองโอ้โหอลังการเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นตาทุกรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะป๊าดเมืองไทย วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งความแปลกนะความแปลกของสถานีรถไฟฟ้า ที่ตั้งอยู่พหลโยธินเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวเดี๋ยวบาโบจะไปเข้าแถวสร้างวินัยเพื่อซื้อตั๋วก่อนพี่น้องเลย จะมีทั้งตั๋วที่เป็นตู้นะฮะแล้วก็เป็น แบบเข้าคิวซื้อนะฮะ บาโบจะเลือกเข้าคิวซื้อแล้วกัน สะดวกและง่ายดี ท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็ถือว่าซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จะเดินทางไปแล้วพี่น้องเอ๋ย ลงชานชาลาด้านล่าง ว้าว ก่อนจะลงไปด้านล่างพี่น้องเอ๋ย สัมผัสกับความงามซะก่อนของสถานีที่หรูหรา หรูหราและกะสะอาดงามตา โอ้ นี่คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่หลายๆคนบอกว่าเป็นสถานีที่มีความลึก 30 เมตรจากหน้าบนดินเนาะพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวโบ้ลงมาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ย สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สุขุมวิทเนาะ ฝั่งนี้จะเดินทางไปสนามชัยเนาะพี่น้องเนาะ สนามชัยนะฮะ ฝั่งนี้จะไปพหลโยธิน เดี๋ยวบ่าวโบ้จะลงไปพหลโยธินนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเบิ่งนะฮะ การเข้าแถวสร้างวินัยของคนไทยก่อนพี่น้อง นี่คือระเบียบที่น่าชื่นชม ไม่มีการแซงคิว เอ้า รอถ่ารถจักคราวก่อนพี่น้องเอ๋ย จะเดินทางไปปลายทางพหลโยธิน สถานี MRT รถมาแล้วพี่น้อง รถมาแล้ว ขึ้นรถซะก่อน ตอนนี้บ่าวโบ้ก็เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง สถานีพหลโยธินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปเบิ่งนะฮะ ไปเบิ่งบรรยากาศของสถานีเนาะพี่น้องเนาะ ด้านบนว่าจะเป็นสิ่งที่สวยงามและตื่นเต้นขนาดใด โอ้ อันนี้ด้านในนะพี่น้อง ด้านใน ด้านในตัวสถานีนะ รางรถไฟแล่นเนาะพี่น้องเนาะ จะมองเห็นประมาณนี้ บ่าวโบ้เองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้พี่น้อง อันนี้ด้านใน เอา เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินทางขึ้นไปด้านบนก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งว่าหม่องใดที่สวยงามตื่นตาที่เพิ่นอยากให้มาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสถานีเนาะพี่น้องเนาะ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ MRT พหลโยธินนั่นเอง ก็ถือว่าสถานีทุกสถานีก็ถือว่ามีความหรูหราพี่น้องเอ๋ย สะอาดนะฮะ ตื่นเต้นนะฮะ ตื่นตาทุกครั้งที่ได้มา ทุกท่านนะฮะ บ่าวโบ้เองก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางมาเห็นบรรยากาศของสถานีแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมี FC หลายๆท่านก็แนะนำให้บ่าวโบ้มา แต่ว่าบ่าวโบ้เองก็บ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็หาเวลาและโอกาสมาเห็นจนได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวจะลองออกไปเบิ่งกันว่าอยู่จุดใดนะที่เป็นจุดที่จะเห็นและสัมผัสความตื่นเต้นได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ป๊าด สะดุดหูสะดุดตาเลยพี่น้อง กว้างขวาง ใต้ดินที่มีความลึก 30 เมตร นี่แหละคือเมืองไทย ว้าว ฟึบ ซ้ายแล้วก็ขวา ขึ้นบันไดเลื่อนอย่างสะดวกสบาย โอ้ ด้านบนทุกท่าน ด้านบน พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ด้านบนนี่แหละมั้งที่เพิ่นกล่าวขานว่าเป็นสถานที่ที่สวยงาม โอ้ ฟับ โอ้ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ จะตกแต่งอย่างสวยงามเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามพี่น้องเอ๋ย สวยงามนะฮะ แต่ละโอกาสนะฮะ แต่ละเทศกาลเพิ่นจะตกแต่งนะฮะ ประดับประดา หลายๆ รูปแบบแตกต่างกันไป ว้าว ฟับ สัมผัสแรกที่บ่าวโบ้ก้าวขาเข้ามาเนาะพี่น้อง จะเห็นความงามนะฮะ ที่บอกเลยว่าน่าชวนเที่ยว ชวนมาสัมผัส โอ้ ก้าวขาแรกที่ย่างลงมาด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นและสัมผัสความงามได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ ว้าว แบบน่ารักน่ารักเลยทุกท่านนะฮะ บ่น่าเชื่อว่าเพิ่นจะเฮ็ดสถานีรถไฟฟ้าเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เข้ามาด้านในจะเห็นลูก คล้ายๆ กับลูกตาเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอ้ จะเป็นห้องนอน มีรองเท้าพร้อมพี่น้อง มีกระจก ตกแต่งเป็นสถานที่ห้องนอน พร้อมที่จะหลับนอนแล้วพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าเพิ่นจะตกแต่งสถานีรถไฟฟ้าให้เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ສວຍງາມເປັນເອກະລັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແພ້ສະຖານີອື່ນໆເລີຍທີດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍຫູສະບາຍຕາເມື່ອໄດ້ເຫັນແລະສຳຜັດ. ມາຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ວ້າ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າເພິ່ນຈະເຮັດສະຖານີລົດໄຟຟ້າໃຫ້ເປັນແບບນີ້. ດ້ານນີ້ໜ້າຈະເປັນຫ້ອງນ້ຳນະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ຳ. ຈະມີມຸມນັ່ງນະ ມຸມໂຕະນັ່ງນະຮະ ພັກຜ່ອນ. ໂອ້ ເປັນແບບນີ້ໄດ້ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຖານີລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນ MRT ພະຫົນໂຍທິນ ຕອນນີ້ເພິ່ນເຮັດເປັນແບບນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເມືອງໄທ. ປ້າ ສວຍງາມແປກຕາຂະໜາດໃດ. ໂວ້ວ. ມາຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຝັ່ງນີ້ ຈະມີມຸມເຊລຟີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດເປັນມຸມເຊລຟີ ແລະ ເປັນມຸມຖ່າຍຮູບເນຍ ໃຫ້ກັບນັກເດີນທາງ ຫຼືວ່າຜູ້ໂດຍສານທີ່ມາໃຫ້ໃຊ້ບໍລິການ. ບອກເລີຍວ່າສວຍງາມ ແລະ ແປກຕາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ຄືເມືອງໄທ ນີ້ຄືປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດ້ານຫຼັງຂອງບ່າວໂບ້ເປັນສະຖານີລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນພະຫົນໂຍທິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າເດີນທາງມາຮອດຈຸດນີ້ນະ ເດີນທາງຈາກສະຖານີສຸຂຸມວິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າອະໂສກມົນຕີນະ. ສະຖານີນີ້ກໍຢູ່ລະຫວ່າງກາງສະຖານີລາດພ້າວກັບສະຖານີໝໍຊິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສວຍງາມນະຮະ ບ່າວໂບ້ມີໂອກາດໄດ້ມາສຳຜັດອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດມາຝາກຕ້ອນທຸກທ່ານນະຮະ. ຫວັງວ່າທຸກທ່ານຄືຊິມັກໃນຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວໂບ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າທ່ານໃດທີ່ມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງນະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງບ່າວໂບ້. ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ເກັບພາບບັນຍາກາດມາຝາກຕ້ອນທຸກທ່ານ ຫວັງວ່າທຸກທ່ານຄົງຊິມັກ. ກ່ອນຈາກຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງບ່າວໂບ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ບາຍບາຍ.